นะครับเฮาเมื่อกี้เฮาขึ้นไปแล้วบานนึง นี่ครับยำยาบอยู่ครับเบาแห้งไปเลยครับพอปลามันตื่น เห็นไหมครับพี่น้อง เดี๋ยวซูมให้พี่น้องมือเด้อ นี่ครับเห็นป่ะครับนี่ปลายำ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 ใช่ไหม นี่ครับ ครับ อ่ามาลุ้นกันครับพี่น้องเอ้ย มาละ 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 ครับพี่น้องครับวันนี้เดี๋ยวพี่พาพี่น้องไป หว่านแหนะครับเด้อแหเรือเด้อพี่น้องเด้อมาสงกรานต์กับอะไรอยู่วันนะครับ ไปหาเล่นน้ำมุนพนละเฮาไป นี่ครับนายพันใหญ่ครับกำลังนำทางเข้าไปอยู่เดี๋ยวไปฮอนมุนเดี๋ยวสิท้ายให้เบิ่งนะครับเด้อไปไปว่านน้ำมุน นี่ครับเป็นน้องเฮาสีลงมือนี้ได้ครับเด้อพี่น้อง นี่เขาก็เอามอเตอร์ไซค์มาครับก็มีบักม่วงมีหยังมากินกันอยู่ดอกครับ พนละ นี่ครับนายพันใหญ่ครับ เพิ่นพามาเพิ่นว่าเพิ่นวานสองเทียเต็มทางโฟมสันว่าผมบ่เสือผมก็เลยมานำเบิ่งเพิ่นนี่เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันได้อพี่น้องเด้อ เป็นแม่น้ำมูลนะครับน้ำไหลอยู่พี่น้องปีนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันในหนองเด้อ เออพูดเด้อกินเหล่าน้ำลูกน้ำหลานมื้อนี้ลูกมาหลานมาหาอยู่หากิน ให้มันมานเด้อไปซื้อลูกซื้อเมียกิน เอา ไล่เข้ามาแห่ พี่น้องครับเรือ เบิ่งแต่หางกับจมน้ำหน่อยไหมใหญ่ขึ้นจังไดไปเนี่ย โอ้พี่น้องเอ้ย ลำบากครั้งในชีวิตยูทูบเบอร์นี่เบิ่งให้ผมเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิไปสากเชียงตายเด้อครับ กล้องตัวละสองหมื่นว่ากันน้ำทำเบิ่งเด้อ <laughs> ไปครับลุยกันเข้ามานี่ ได้แล้วโอเคครับ อู้โทรศัพท์ท้ายไว้ได้ครับตอนวันตัวที่ครับ มันฮ้อนไหมพี่น้อง ตาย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  อันนี้เป็นบาทที่สองเลยครับถ้าเขาพายเรือมาสักพักหนึ่งเลยละ <coughs> เอา ได้แล้วได้แล้วได้ได้แล้ว ยังไม่เห็นแล้วที่ใส่ บางนี่คิดว่าแทกครับ พอ ไอ้สำรวยแล้วว่า น่าจะ มาทำก็ยี่สิบละพี่น้องเอ้ย คิดว่านะ เป็นปลาขาวหน่อยเด้อครับเด้อโอ้ อันนี้เป็นบาทที่สองเด้อครับเด้อบาทแรกอ่า ว่านเอาเลยก็ใช่ครับ อันนี้เป็นบาทแท้ครับเป็น เฮ้า มาน้ำปลาปลาที่มันขึ้นหัวครับ มันมีวิธีเอาอยู่เด้อครับเด้อปลาหมู่นี่ เวลาเขาว่านเรือครับ นี่เขาต้องหมุนค่อยๆหมุนหมุนหมุนให้ ให้เผามันแลนออกมาหากันครับแต่ถ้าเขาดึงขึ้นเลยปุ๊บปลาที่อยู่ตรงกลางมันก็สิบ่เข้าเผาเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย นี่ครับ เห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้ว น้อง ได้ให้พี่น้องเบิ่งแล้ว มานะอู้ ตัวนะครับอ๋อเป็นสายเลยพี่น้อง โอ้ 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 สะออนสะออน โอ้โธ่ แล้วยกยกให้เบิ่งจังหวะนี้ขอ โอ้ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ บางเดียว ไปครับ บางแรกบางเดียวได้ครับนี่ <laughs> โอ้
หนูบ่ปีพัด
โอ้คลิปนี้เพื่อได้พลาดมาได้นะครับเด้อเดี๋ยวสิไปตัดต่อให้ดีๆเลยครับ อือหือ ว้ามีแต่ปลาขาวงามเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอ่าพอเลี้ยงยับมาเลยครับเด้อเลี้ยงมันมันสิรวมครับ เดี๋ยวกล้องสิตกน้ำครับ อือ กล้องโตกันน้ำก็บ่ได้เอามาน้ำครับบ่รู้ว่าสิได้ถ่ายคลิปแบบนี้ไหม ครับโอเคครับเดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ อืมสุดยอดเลย ว้าวถึงไลฟ์นี้พออันเลย
อันนี้คัดตรงนี้เลย
ฮะ
อันนี้มันบ่คัดเลย
ว้า เขาฟังบ่ เขา เขาฟังครับมันถึงไลฟ์พด เพราะว่ามันเราเก็บอยู่นี่เดี๋ยวมันดีลมครับ โอ้บางเดียวได้คลิปหนึ่งเลยนี่ เออพี่น้องเอ้ยมาต่ำก็ สามสี่โลเด้อนี่เด้อ ฟังนี่ครับสามบาทห้องเมื่อวานหนูเท่าไหร่เลย ให้ขึ้นใส่
ที่ไปขึ้นแล้ว มันเครื่องเลี้ยงมันบ่ให้ น้ำลมพัดมัน
โอ้โอ้โอ้พี่น้องเอ้ยอยากยับลังให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้มันย่านเลี้ยวรวมไหม อืมขอฟังละ ผม เฮ็ดใส่เพิ่นบ่ได้เลยครับเด้อ เพราะเดี๋ยวผมต้องควบคุมบ่ให้เรือมันล่ม โอ้ย พุ่นนะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ หวาดอุ้ยอะ พออยู่นี่ก็ชั่วโมงหนึงแล้วครับ พี่น้องเบิ่งชัดๆเลย นี่ครับ เฮ้ยบางเดียวไหม หวาดอีหลีวะ เดี๋ยวขอปลดกันเด้อครับเด้อฟังนี่ โอ้โหนะ บางเดียวไหมยังไงบ่ โอ้ยพยานในสำหรับเรามาเสมอดอกไปเลย บางหนึ่งมันเนี่ย เฮ้ยสิเฮ็ดสมปลาขาวให้พี่น้องกินน้ำเด้อครับบัดนี้ สู้พี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้บางเดียวไหมครับดีป่ะ นะครับเฮาเมื่อกี้เฮาขึ้นไปแล้วบานนึง นี่ครับยำๆอยู่ครับเบาแห้งไว้ครับพอปลามันตื่น เห็นไหมครับพี่น้อง เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ปลายำๆยำๆอยู่นี่ นี่ครับ เอาละครับ อ๋อมาลุ้นกันครับบางนี่ ว่าสิหมานซ้ำใด ถ้าเกิดเฮาว่านมั่วๆบ่ถือเลยครับ โทรศัพท์ผมก็ได้แช่น้ำเย็นครับ <laughs> ได้แช่น้ำเย็นจังมาไทยโอ้ย ทั้งยีแดดบดครับเมื่อกี้แดดแห้ง นี่ครับวิธีเอานี่ต้องหมุนนะครับเด้อต้องหมุนเป็นเกลียวเป็นเกลียวให้ตีนมันต้อมเข้ามาหากันครับ คือเห็นเขาพอกันนี้เฝ้าเถอะ ฮะ ทางน้ำน้ำว่าเลิกตัวนี้ โอ้นะครับพี่น้องมึงไพ่ปลาพี่น้องเห็นป่ะ บางนี่ที่ได้เขาฟังนี่แหละครับบางทรงนี่ ตะไคร้ขนาดเนี้ย ต้องโยกเลยครับเด้อจังโยกพัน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 ให้แหมัน หมุน เต่าเข้ามาหากันครับเขาจังโยกขึ้น แล้วก็ปล่อยขึ้น พันแล้วพันอีกเลยครับ อ่ะฝานี่ขึ้นมาน้ำจองครับ เห็นปะ พอเขาปล่อยปุ๊บปลามันดินขึ้นมาเลย
เห็นมันมีต้นหนามึงบ่เห็นทีนั่นน่ะ พูดเหนือเหลียวไปทางไอ้นายหุ่นไง
นั่นแหละใส่มือปีกยับยับยับอยู่น่ะ
เห็นบ่ คุณน่ะเห็นบ่คุณน่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะเยอะเนื้อต้นหนามึงอ่ะมองไปทางต้นอยู่ข้าน้อยพุ่นน่ะ ปูน่ะมึงมองทางตรงนั้นเออน่ะทางนั้นละตรงหนามึงนั่นแหละ เนี่ยมันยาวๆอยู่เนี่ย น้องมาน้ำครับอืม ถ้าอ่าน้องยัง หาเบิ่งปลาบ่เป็นครับกำลังฝึกหัด โดนด้วยครับได้ใส่เอาขึ้นได้เพราะเขาต้อง หมุนไปหมุนมาอยู่นี่บ่เลย
อืม เสียมบิดมันบิดไปอยู่กลางกลางข้างล่างมันบ่ตอม
บ่ อู้ บ่เอาบ่เอาตัวหน่อยบ่เอา เมื่อกี้ เมื่อกี้ประมาณ หาสามโลเลยครับเมื่อกี้ อันนี้เป็นบังที่สองเลยครับเด้อพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวที่ว่าได้ภาพเด็ดครับ หมวกก็มาใส่ให้กล้องเด้อนี่ <laughs> โอ้ เดี๋ยวให้เบิ่นยกให้เบิ่งเลยครับเด้อ
เนี่ยเนี่ยต้นหนากูเนี่ยไปเขามา เอาวิ่งเร็วๆกูนั่นเพียงไงเนี่ย กูน่ะย่ำย่ำย่ำอยู่เดี๋ยวเห็นบ่น่ะ มันขวมเลย ว่า
ต้องค่อยๆหมุนเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
พูดเนี่ย นั่นเนี่ยเห็นน้ำเห็นแพมแพมอยู่เนี่ย
มองน้ำยับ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 คือยังไปลูกคอกอ่ะปีกมึงใส่เลย มึงวานไปเลยวานนี่ ค่อยๆไล่ไล่ไปไล่ไปไล่ไป เบิ่งฝั่งนี้ครับ เออ พี่น้องเอ้ยมาละ มาละ มาละ มีแต่ปลาล้วนๆเลยครับเออ โอ้ อันนี้ไม่ใช่การแสดงครับอันนี้เป็นภาพจริงนะครับ ไปขอฟังเขาไอ้ทำเลย โอ้สอนสอน ไม่เคยเห็นถือปลาลายปลาดิจักเถื่อ สองบาทกลับบ้านหนูตัวเลย พี่น้อง
มันดีดมันบ่อนตัวหนึ่งน่ะวัน
พี่น้องมาเนี่ยทำเลยโอ้ยบางนี่ไหมครับคุณ โอ้ โอ้ เออ ฟังเดียวไหม อุบาทอุเบียอีหลีวะ ไปครับเดี๋ยวขอเปิดกันเลยครับเด้ออันนี้เป็นบังที่สองครับ พี่น้องครับเดี๋ยวเขา จะสิ ปิ้งปลากินครับมื้อนี้ พอดีเขาบ่ได้เอาหมอหยังมาเขาก็สิปิ้ง กินแซ่บๆครับปิ้งปลาขาวอยู่ข้างมูลครับนี่
สองตัว
ปี๊ด
เป็นไงพยาน
โอ้ยนั่งเขาหมออยู่หั่นล่ะ มาเอาซื้อได้นี่ ว้า โอ้พี่น้องเอ้ย แต่ละบังนี่ขนาดเลย
ได้แล้วประมาณ
มันดังไปอยู่ ยก
มันมีไปเฮ็ดหีบเนี่ย
ยกขึ้นจากบาทให้เบิ้งให้พี่น้องเบิ้งแนวป๊าด โอ้ ว้า โอ้ ป๊าดเดี๋ยว บางเดียวไหม โอ้โอ้ พอไอ้แม่เอ้ย ถึกคักถึงเนี่ย ถามบ้านกับกลับบ้านเลยตัวเนี่ย เมียจมขนาดเลยเหรอเนี่ย
คนต้นขายบ่ได้
นี่ครับเดี๋ยวห่อ สิปิ้งกินครับโอเกียละน้องกำลังเห็ดนี่โอ้ พี่น้องเอ้ย ครับกินข้าวน้ำกันพี่น้องครับนี่
อากาศธรรมดาน่ะมันบ่หนาวบ่
นี่ครับมา ทงมาทาเขาก็กินทั้งทีนะครับ มีเกียร์
เมื่อเอาปิ้งไก่ไปโชว์หลายมันจะอายเขา
มีปลา นี่ครับ มาหาอยู่หากินนะครับเนาะขางมูล
บ้านแหงเสียหลายเดี๋ยวปิ้งขึ้นหน่อยไว้กัน
<laughs> มาข้าวน้ำกันไปเนี่ย ปลาหวานครับเนี่ย อีสานมันเฮาพี่น้องเอ้ย ลำบากยากแคบ นี่ยังไงกินต้องกันนะครับ